ศัพท์จอไม่ติดอะดูให้หน่อย แต่จอมันไม่แตกนะ
ไปโดนอะไรมาครับเจ๊
จับได้ว่าผัวมันมีกิ๊กอะก็เลยฟัดเลยค่ะ
อ๋อแบบนี้จอเสียนะต้องได้เปลี่ยนจอใหม่
แต่จอมันไม่แตกนะคะช่าง แต่ถ้าจอเสียก็เปลี่ยนจอแต่ต้องเอาจอแท้เท่านั้นนะ เอาด่วนเลยนะคะ เอาวันนี้เลย จะได้ข้อมูลไม่หายใช่ไหม จะได้ดูข้อมูลผัวด้วย
ได้ครับ ได้แล้วครับเจ๊เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเสร็จเร็วมากเลยช่างโอ้เปลี่ยนยกเคสเลยเหรอ ดีมากเลย ข้อมูลอยู่ครบ เดี๋ยวจะกลับจัดการไอ้แก่ที่บ้านให้ได้เลย ขอบคุณมากค่ะช่าง